ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย TSUYOI
กดดันหนักแม่ทัพภาค 2 สั่งกำลังทหารอาวุธยุทโธปกรณ์หนักประชิดชายแดนเขมรห้ามถอย แม่ทัพภาค 2 เคลื่อนไหวทันที หลังจากได้มีการปล่อยข่าวพลโทบุญสินสั่งถอนทหารออกจากชายแดน ล่าสุดแม่ทัพสั่งเด็ดขาดไม่มีถอยจนกว่าเรื่องจะจบ สืบเนื่องมาจากกรณีที่ได้มีสื่อจำนวนมากนะคะ มีการเปิดเผยค่ะว่าพลโทบุญสิน พาดกลาง แม่ทัพภาคที่ 2 ได้มีคำสั่งให้ถอนทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์หนักออกจากพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา จนทำให้ประชาชนจำนวนมากตามพากันเกิดความไม่สบายใจ บางส่วนก็ออกมาโจมตีกองทัพประมาณว่าเหตุการณ์ยังไม่สงบดีทำไมถึงได้มีคำสั่งถอนกำลัง ล่าสุดทางด้านของพลโทบุญสินแม่ทัพภาคที่ 2 ก็ออกมาเคลื่อนไหวเปิดเผยความจริงค่ะว่าไม่เคยมีคำสั่งให้ถอนทหารออกจากพื้นที่พร้อมทั้งชี้ว่าข่าวดังกล่าวนั้นเป็น fake news โดยมีรายละเอียดบอกว่าพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 กล่าวถึงกรณี fake news อ้างว่าแม่ทัพภาคที่ 2 ให้สัมภาษณ์สั่งถอนกำลังที่เคลื่อนย้ายมาแนวหน้ากลับทั้งหมดพลโทบุญสินกล่าวว่าที่ให้สัมภาษณ์ไปก็คือในเรื่องของการประชุมคณะกรรมการชายแดนระดับภูมิภาค RBC ที่รอฝ่ายกัมพูชาแจ้งมาว่าจะประชุมเมื่อไหร่โดยจะมีการเจรจาเรื่องของการปรับกำลังทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์หนักที่ทั้งสองฝ่ายนำมาประชิดชายแดนให้กลับที่ตั้งปกติและเมื่อสถานการณ์คลี่คลายความสัมพันธ์ดีขึ้นก็จะนำไปสู่การเปิดด่านตามปกติแม่ทัพไม่เคยระบุว่าจะมีการถอนทหารแม่ทัพภาคที่ 2 ให้สัมภาษณ์เมื่อวันพุธว่าทหารระดับผู้บังคับหน่วยระดับกองพันกองร้อยของทั้งสองฝ่ายก็ประสานพูดคุยกันจนทำให้สถานการณ์ดีขึ้นแล้วขณะนี้ก็รอสัญญาณความพร้อมในการประชุมคณะกรรมการชายแดนระดับภูมิภาคหรือ RBC ไทยกัมพูชาจากผู้นำทางฝ่ายกัมพูชาอยู่เพราะว่าในส่วนของไทยโดยเฉพาะโดยส่วนตัวในฐานะประธาน RBC มีความพร้อมทุกวันหากจะประชุมวันพรุ่งนี้ก็พร้อมเสมอเรารอแค่ทางกัมพูชาเป็นหลักหากแจ้งกลับมาพรุ่งนี้ก็พร้อมหรือวันนี้ก็พร้อมเพราะเป็นประธานเองไม่ได้ยากอะไรอีกทั้งในการไปตรวจเยี่ยมกำลังพลในพื้นที่ชายแดนก็ให้กำลังใจแล้วก็มอบนโยบายว่าเราคงต้องอยู่ในพื้นที่นี้อีกนานซึ่งการเลื่อนประชุม RBC ครั้งแรกนี้ก็ได้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันที่ 27 ถึง 28 มิถุนายน 68 ที่ผ่านมาซึ่งเป็นการประชุมระดับแม่ทัพภาคระหว่างกองทัพไทยและกัมพูชาแต่ก็ถูกเลื่อนออกไปจากทางฝั่งกัมพูชาตั้งแต่เมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 68 ซึ่งแม้ว่าจะผ่านมาแล้วหลายเดือนก็ยังไม่ได้รับคำตอบว่าจะเลื่อนออกไปเพราะอะไรหรือด้วยสาเหตุอะไร แต่สิ่งที่ได้รับกลับมามีเพียงแค่เพิ่มระดับการยั่วยุของทางฝั่งทหารกัมพูชามากขึ้นในบริเวณชายแดน และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ